มื้อนี้วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่กรกฎาคมผมมาเบิ่งตัวใหญ่ตัวแรกเลยพี่น้องเออพ่อพันธุ์มันเซิงเป็นหรอบ่
หมอกระเสื่องเป็นเนาะ
ยักมันได้จักเดือนจังงามแล้วนี่
มันเดือนนี่มันเกี่ยวซี่แล้ว
สี่ลบหนึ่งเนาะเอื้อนเวลานับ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 อายุงัวคือถ้ามีแขวคู่ก็ลบไปอยู่อันหนึงเนาะ
กำลังเก่งละ
เออสี่ปีกว่าพ่อพันธุ์เปิดไลฟ์พันได้
เปิดได้สามหมื่นสี่ครับ
อยากได้สามหมื่นสี่ตัวแรกเลยพี่น้องครับตัวแรกเลยเด้อ เออสามหมื่นสี่สามหมื่นสี่เอาพี่น้องทางบ้านไทยเบิ่งพอพันธุ์พอครับตัวหนึ่ง
บางบางไทยเรื่องไทยหาไม่เพิ่นเบิ่งดี
ให้จอเป็นเนาะ สามสิบสี่ได้เปิดไว้
เสื่องได้
ไข่ตรงอยู่องศาดีอยู่พี่น้องครับไข่ตรงอยู่องศาดี
ลูกโอเคสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งคนว่าบ่เบี้ยวบ่บ่คดบ่งอเนาะ สามปีกว่าอันว่า สามสิบสี่เปิดไปสามสิบสี่ อ่าเนื้อก็ได้เนาะ ได้หมดทุกอย่าง
ว่าเนี่ยนี่เอง
ว่าได้สื่อเนาะ
เออมันบ่แม่นงัวนี่
เออว่าได้สื่อครับ
ขายพอพันอย่างเดียวเลย
แม่นพอพันอย่างเดียวเลยสามสิบสี่
มันขาย
สามปีกว่าผลงานมีเหรอสูงเมตร
นี่แล้ว
สูงเมตรสี่สิบได้อยู่ เอาถ่ายลงลึกหนึ่งบ่ได้เดี๋ยวมันถ่ายเห็นในจอบ่ได้เลย นั่นนั่นปล่อยไป ซ้ำนี่แล้วกำลังพอพันดีนะ
เออกำลังเก่งดิ
ใหญ่กว่านี้บ่ได้เนาะมันมันขึ้นยาก
เออใหญ่กว่านี้ก็ให้ได้บัด
มันขึ้น เออ
ใหญ่กว่านี้ก็ให้ได้
ลูกสามหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนอกนอกกันตะนอกตั้งตะนอก เบิ่งตะนอกกัน ตะนอกบ่ล่มเด้อพี่น้องบ่นอกตะนอกบ่ล่มนี่เบิ่งเวลาเบิ่งเบิ่งพอพันเบิ่งให้เบิ่งตะนอกนำ สามสิบสี่ สามสิบสี่เอาเบอร์เอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
ศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเบิ่งพอพันตัวแรกพี่น้องพอพันตัวแรกเด้อ ห้องไว้สามสิบสี่
เฮ้ย
เอาเบอร์มาใส่เร็ว
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่หกสาม
สี่หกสาม
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์งวดทางไหน
ว่าสีสไลด์
ราศีสไลด์ส่งเข้าประกวด งวอายุสามปีกว่าสูงเมตรสี่สิบกว่าๆพี่น้องห้องไปสามสิบสี่ตอนเอาพี่น้องครับโทรมาหาเพิ่นเด้อ
เจ้าสี่เหลี่ยม
เจ้าสี่เหลี่ยมก็ลบไปหนึ่งเหลือสามปีกว่า
เขาเลย
ครับแถวคู่
บ่เป็นครูมันสี่หรอกมันสองคู่หรอก
เออเวลาขนับขนับงัวเขาจะเขาจะนับต่ำ
เฮ้ยบอกให้มันตรง
เอา บอกเราบอกเราเอา ไปตัวแรกแหกมัน แต่ละกองข้างตัวมันคือปล่อย อ่าโอเคโอเค ไป ตัวแรกไปแล้วพี่น้องครับเปิด เบิ้งมาเบิ้งฝูงนี่ก่อน ผูจักโตวะ ผูสองแม่หนึ่ง ผูนี่เอาไปขุนเนาะ เอาไปขุนเนาะถึงเท่าไหร่ผูหน่อยต้นเท่าไหร่
คู่น้อยคู่นี้หมื่นหกครับ
ถึงต้นละแปดพันกว่าเอาอยู่ในเกณฑ์นี่แหละพี่น้องเฮ้ยตัวนี้ดีเลยนี่ตัวนี้สูงดีเลยนะตัวนี้เนาะอนาคตดีเนาะ คอแข้งคอขาดีๆพี่น้องเบิ้งง่วเบิ้งตัวเบิ้งคอมันเด้ เบิ้งขาเบิ้งไงกุด ขามันพี่น้องครับตัวละแปดพัน
ร้อย ร้อยคุณ
ร้อยขุนเลยนี่ ร้อยขุนเลยพี่น้องพี่น้องทั้งยโสธรเด้อเห็นคลิปแล้วก็มาเอาถ้ามัน ถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยก็โทษน้ำเอาเอาหดบ้านพุ่นละตัวละแปดพัน งัวนี่ประมาณเจ็ดเดือนกว่าเนาะ ประมาณนั้นเนาะ เบิ่งเขามันไง
ครับเขาออกแล้วครับ
เขาขึ้น เขาออกแล้วประมาณเจ็ดเดือน
แก่แน่แล้วครับ
แก่เนี่ยแหละล่ะเจ็ดเดือนกว่าๆโอ้ยคอขาใหญ่ไปหนาเนาะมึงลักษณะแบบนี้งัวขุนนะครับวันจันทร์ผมสิถ่ายงัวเนื้อได้พี่น้องวันจันทร์สิถ่ายงัวเนื้อให้เบิ่ง วันศุกร์สิถ่ายงัวงามให้เบิ่ง นะเอาเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายเม็ด เม็ดสามสิบแปดสามสิบเก้ากว่าๆความสูงเพิ่น เอาตัวแรกไปล่ะ บัดอีแม่ล่ะ
ขายแปดพันครับ
ซ้ำกันเนาะโอ้ โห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 มีรุ่นมีรุ่น เอามาเบิ่งงัวขุนสองตัวพี่น้องอายุได้ละแปดแปดเอ้ยเจ็ดแปดเดือนกว่าๆละ ถือตัวละแปดพันสามตัวนี่แปดพันแปดสามยี่สี่ ซึ่งยกนี่แห้งถือแห้ง เนาะ ยกนี่ถือถือแห้งเลย เบิ่งเอาพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ แม่ตัวหนึ่ง ตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้สอง ว่าทางไหนเอ้ยลืมจำถามราศีบ่
ราศีครับ
ราศีสไลด์ส่งเข้าประกวดใส่เบอร์มาให้ผมด้วย
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
หนึ่งเจ็ดสี่ห้าครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ห้าตัวแม่หนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวแปดสามยี่สี่ อยู่ในเกณฑ์นี่แหละว่านอยู่อยู่อยู่วารินกับซ้ำๆนี่แหละเจ็ดแปดพันนี่แหละอยู่ในเกณฑ์นี่ ผมไปวารินบางว่างกับซ้ำนี่แหละพี่น้องเขาซื้อกันว่าเนี่ยมื้อวานร้อย ภาคกลางก็ซื้อซ้ำนี่แหละซื้อตั้งแต่หกพันเจ็ดพันแปดพัน แต่ตัวนี้ มัน ไปใส่ดีๆเนาะ ออกเลยได้นี่ตอนนั้น บำรุงดีๆแล้วลองมาขืนเลยแล้วนี่อ้วนปึ๊กเลยล่ะ ครับเอาพี่น้องทั้งเสียงวางเด้อเห็นเห็นคลิปแล้วก็โทรเอา ครับเดี๋ยวจะลงให้คันเพิ่นบ่ได้ปล่อยก็โทรตามบ้านเอาไป ว่านไปวาลินกับขายดีเด้ ร้อยนี่เด้
เนี่ยมือนี้มันเป็นยังไง
มื้อนี้มันวันจันทร์มัน ตลาดนี่วันจันทร์มัน มีมีแต่พ่อค้ามาซื้อกันเองเนี่ยเออตลาดวันจันทร์นี่ตลาดยะยะไอ้สมปอยนี่มันจะเป็นพ่อค้ามาซื้อเอาไปต่อตลาดยโส มื้อเช้าครับ ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องครับไปไปเบิ่งงัวผู เอา ผูอีกผมจะเอางัวผูอย่างเดียวไปเลย เนี่ยบ้านยามไหนล่ะนี่ ได้บ้านไหนอีแม่นี่แม่สาวไอ้เนาะฮะ แม่สาวเม็ดผมอยู่วงสูงครับ สามสิบห้าได้ปะได้อยู่เนาะ แม่สาวสูงสามสิบห้าได้อยู่ความสูงเพิ่นเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกันประมาณนั้นละสามสิบเป๊บก็กลัวพุ่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันมันว่า แม่สาวแม่สาว ฮึบอย่าแบก นมซีน้ำล่างได้พี่น้องครับ น่าตัวนี้มักเด้อตัวนี้เด้อพี่น้องโทษเด้อ วนอยู่นี่ได้คลิปหนึ่งพอดีเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แม่สาว เกือบเกือบชนปีเลยได้เนาะเห็นปะ
ปีแล้วละปีแล้วปีแล้ว
ปีกว่าเนาะ ว่ามันตัวใหญ่นะ ปีกว่าๆเลย
เขาว่ามันทับเลยล่ะ
ฮะ
เขาว่า
มันมีการคุ้มฝูงบ่
เขาว่ามันเขาว่ามันทับทับสองเดือนแล้วอะ
มันหลักเสื่องหรือเปล่า โอ้ เอาเอาทับกระทับ หมื่นพันเนาะมองมองมองขายเลยเนาะ เม็ดสามสิบกว่าๆพี่น้องครับสามสิบกลางๆกูละ มาฝากเลขฝากเลข
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง เอา แม่สาวสูงเมตรสามสิบกว่าๆร้องไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะพี่น้องครับ เบิ่งเอาพี่น้องเด้อตัวนี้ ไปเบิ่งเทปเอาเงา เอาเลขรอบหนึ่งแล้วเลขรอบหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
ครับ
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
ครับ
สองศูนย์สอง
ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทต่อน้องครับ รอดหมื่นขายปะ บ่ขายเนาะ เอาหลอดหมื่นบ่ขายเลยพี่น้องโทษเอาโทษ เวลาผมถามง่วงผมจะพยายามโยนหินถามทางให้ก่อนได้ว่าเออเพิ่นสิขายได้เท่าใดเด้อต่อเท่าใดขายเท่าใด ให้พี่น้องเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการต่อรองงัว เพราะว่า บางเทื่อเพิ่นก็บ่ขายบางเทื่อเพิ่นก็เอากลับบ้านทีนะถ้างัวเพิ่นเองเนี่ยเพิ่นสิบ่ขายหรอกแต่แม่นมันซื้อมาเพิ่นก็ต้อง ขายน่ะเอาเงินมาหมุนทีนะ
สี่พันแล้วก็สิขายดอก
เท่าไหร่ล่ะพอ <laughs> โอ้ยลูกแม่อีกต่างหากเลยนี่เห็นดอ ลูกแม่ได้นี่เท่าไหร่นี่ ไล่ไปไหน เอา แม่ลูกลูกกับแม่หมื่นห้าพันเท่านั้น ลูกมันคือสินางนอนนอนทับไฟเนาะโอ้ยไปนอนทับไฟ ยายยังพี่น้อง นอนทับไฟ บ่เป็นหยังดอกหมื่นหมื่นก็ห้าพัน เอาเปิด แม่ต่อไปแม่ลูกลูกลูกแม่นี่ประมาณบ่เกินสองเดือนเดือนกว่าๆเนาะ เดือนกว่าเนาะ ลูกเพิ่นนอนทับไฟพี่น้องนี่เป็นแป๋วๆอยู่นั่นบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หาย ลูกแม่ได้นี่ ลูกเดือนกว่าๆแม่เป็นง้อไทยกลางเนาะ ไทยกลางเนาะแบบนี้เอิ้นเนาะไทยกลางเนาะ
ครับให้กลางให้กลาง
ไทยกลางหมื่นห้าพัน มีมีเลขบ่มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาเบิ่งเบอร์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  หมื่นห้าพันโทรมานำเอาพี่น้อง
แปดแปดศูนย์แปดแปด
ศูนย์
เออแปดศูนย์เออศูนย์แปด
ไหนครับมันนี่เบิ่ง
นี่นั่น
ศูนย์แปดศูนย์หกเก้าเจ็ดห้า
เออสอง
ห้าสองเจ็ดห้า
ครับ
งัวทางไหน
ก็มันขาม
มันขามอุณพร
น้องอึ้ง
น้องอึงราศีสไล หมื่นห้าพันเอาลูกมันอยู่นี่ แม่เครื่องได้อยู่พี่น้อง เม็ดสี่สิบกว่า ทั่วพี่น้องทั่วทั่ว เอาผมถ่ายสองเครื่องนี่พี่น้อง ผมถ่ายสองมือเด้อ ผมจะ ถ่ายหลายๆอันถ่ายสองมือ คือมาตัวเดียวมั้ยนี่ คือมาตัวเดียว ขายไปล่ะ
ขายไปเหรอ
แม่สาวทีมงานราศีสไลด์ ก่อนเพจเวียกให้งานผมก็ถ่ายคลิปก่อน
งามงามงาม
มื้อนี้วันจันทร์พี่น้องส่งปุ๋ยเด้อมื้อนี้ <laughs> ไปตรงย่างซุ่มหน่อยมื้อนี้ อ้ายโทรตามเรามาเดินว่าเดี๋ยวจะจักสายๆสอ ออกไปจัก หนึ่งหมื่นเอ้าแม่สาวเม็ดซีบ่ถึง สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าเนาะความสูงเนาะซ้ำเอิร์กผม
แม่ สามสิบเก้าบวก
สามสิบเก้าบวกบวกเกือบสี่สิบอายุจักปี
โอ้ยบ่ถึงถึงปีบ่นี่
ผมว่าประมาณแปดเก้าเดือนผมว่า
เออบ่ถึงปี
สีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ น้ำลัง น้ำลังได้งัวขังคอก
สวย แข้งขาใหญ่
งัวขังคอกเบิ่งถ่ายก่อน
เครื่องดำซ้ำ
เครื่องดำดำปื้อปื้อเอ้าเครื่องดำเม็ดเกือบเม็ดเกือบเกือบสี่สิบแต่บ่ถึงสี่สิบ เท่าไหร่เปิดไว้
หมื่นสอง
สิบสองห้องให้พี่น้องต่อ มันติดโบดหรอวะ โบดหน่อยๆเนาะ แต่ว่าไอ้นี่ขามัน มันอยู่ในคอกพี่น้องมันเลยบ่เห็นป้ายหูมันดำๆนี่บดหน่อยๆเด้อ บดหน่อยๆบดหลายเอาเบิ่งหางได้ สิบสองเปิดไว้เครื่องได้พี่น้องครับผม มาเบอร์มาใส่เร็วๆศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
เก้าสามสี่แปด
เก้าสามสี่แปดราศีสไลด์โทรเอาผู้ใดอยู่ทั้งทั้งทั้งราศีสไลด์เนี่ยโทรโทรหาเอาพี่น้อง
แม่ แม่นแม่
ส่งให้เอาดอก หมู่บ้านไปวาลินโอ้ วาลินขายขายดีทุกอ้วนอ้วน
อืม
โอ้จอยขายไปไหน ต้น เป็นยังไง
ของหน่อย จะเติมมาเติมจะกลับแล้ว
หอยต้นนี่เบิ่งคอพันตัวนี้เอ้ย โอ้ยลูกเจ็บๆเลยเนาะ
หกแปดย่างดีครับ
ลูกบักกะเล็ดเนาะลูกเจ้ากะเล็ด อายุจักเดือนล่ะ
เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ
เอา ลูกเจ้ากาเล็ดเคหกแปด อายุประมาณประมาณนั้นที่บอกเมื่อกี้ ลูกตระกูลเคเอฟบริบัติใบหลอดมีอยู่เนาะ
บ่ได้เอาใบใบมา ครับมีอยู่ของบ่ได้เอามา
เอา ต่อไปมาเปิดตัวต่อไปตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้จุดก็เล็ด
ห้องหมื่นสี่พันหาครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทว่าที่พ่อพันธุ์ในอนาคต อายุบ่ถึงปีพี่น้องประมาณเกือบปีชนปี แดงสีออกแล้วเนาะ สีมันออกแล้ววะ เอาเบิ่งตะนอกเรา ปาดพับหนา
โอนเบอร์นี่
พับหนาเรา ห้องสิบสี่เท่าไหร่ก่อนมื้อนี้ สิบ
ห้องหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เอ้ยหนึ่งเออหนึ่งสี่ห้าศูนย์หมื่นสี่พันห้าร้อย เอาไทยยาวๆเบิ่งครับ ลูกเจ้ากาเลต เคหกแปด อายุประมาณชนปีกับชนปี เอาเบิ่งครับพี่น้อง งามบองามบอพี่น้องบุงพับหนาเราแข้งขาเรา ลูกหกแปดมันถิดขามันถิดสั้นตัวพี่น้องเห็นบ่ที่ผมเคยแจ้งพี่น้องว่างัวหกแปดนี่กับสามหนึ่งมันต่างกันตัวแต่สามหนึ่งขามันสิยาวขาล่างสิยาวอันนี้หกแปดแม่นอยู่หรอกครับใช้เบอร์มาให้ผม ศูนย์
ศูนย์หกหกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
หกเก้าเจ็ดสอง
หกเก้าเจ็ดสองงัวเกือบปีได้พี่น้องเด้ออนาคตตัวนี้
สามหนึ่งขายไปว่างหันไหนกระดูกง่ายกว่านี่
มามากันบ่
ครับผม
โอ้สามหนึ่งขายไปไหนซ้ำกันบ่
ครับ
โอ้ เอาเอาพี่น้องครับโทษเอาโทษงัวทางไหนครับนี่
หน้าสีนี่แหละครับ
สีสไลด์ราศีสไลด์ส่งเข้าประกวด ป้าหัวนี้ว่าราคากับพ่อฟัดพ่อเวียงอยู่วะ หมดแรงหมดแรงแห้ง ให้เลยเอามาพ่อใหญ่เบิ่งกัน อ่านอ่านโค้งหรืออ่านเนื้อวะตัวนี้วะ
อัน โค้ง
อ่านโค้งเนาะ มือว่านโค้งอยู่อยู่อยู่ โต๊ะสนีมือว่ามันทายอยู่อยู่ อยู่ว่าลิ้นโต๊ะสนีประมาณหมื่น หมื่นสี่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้ เห็นบ่ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ตัวนี้
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้า
หมื่น
โอ้ ตัวนี้มันอ้วนอยู่วะตัวนี้มันอ้วนตัวหมู่บ้านที่ผมหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์มันจอยกว่านี้ ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าอันเนื้อ อันเนื้ออันเนื้อ หมื่นเจ็ดพันห้าเอาเนี่ยนั่นอยู่ตัวนี้มันเต็มดีเนาะ มันเต็มดีตัวนี้ปะเอา มันเต็มดีมันเต็มดี มันเต็มอยู่หมู่บ้านผมหมื่นสามหมื่นสี่อยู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 ่ไออยู่อยู่วาลินแต่มันจอยกว่านี้ มันมันแห้งๆว่านตัวนี้มันใน เต็ม เต็มอยู่หมื่นเจ็ดพันห้า
บ่
มาเบอร์ใส่ไม้เร็วเอาเบอร์มาใส่เร็ว
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าทั่วพี่น้องครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นอ่านเป็นเนื้อไป โค้งติดเนื้อตัวนี้ โค้งติดเนื้อ แน่นดีวะ โค้งติดเนื้อโค้งติดเนื้อใส่ละพ่อคอมเมนต์มาดีครับผม มามาพ่อคอมเมนต์หน่อยเข้ามาที่นี่ มันจังอาทิตย์แล้ววะเดี๋ยว
ขายแม่ไปแล้ว
โอ้สิบสี่นาทีแล้ววะเดี๋ยวตัดก่อน ไปว่ามืออื่นยะโส โมแน่
บ่แน่บ่แน่
ถ้าแมนต้นตัวนี้ เอาพี่น้องพ่อคอมเมนต์หน่อยเอาเด้อศีลราช เปิดต้นต่อไป คุณพ่อคอมเมนต์น้อยเรา แม่สาวเม็ดสี่สิบ
ขายแม่ไปแล้ว
อายุประมาณจะเดือนพอ
สิบเอ็ดเดือน
ชนปีเนาะ
สูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
อ่า
เบอร์ตัวนี้แสบตาเลยพี่น้องครับแดงข้อละลายดูบอกซี่ไหวบ่หึ บ่แม่นเนาะ
พริก
พริกแดงบ่
แอน
เขาว่าพริกแดงพริกแดงห้องเท่าไหร่อะไรกัน
สามพันห้า
ฮะ
ต่อได้สองหมื่นสามพันห้า
สองสามหาเนาะ
แอน
เศร้าสามพี่น้องงัวเลี้ยงเนี่ยพี่น้องงัวเลี้ยงงัวงาม สองสามหาอายุสิบเอ็ดเดือนกว่า
สิบเอ็ดเดือนสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบกว่าสองสามหาราคามันเปิดไว้เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อน
ต่อได้ต่อได้
ต่อดีได้พี่น้องห้องไว้ให้พี่น้องทางบ้านต่อแม่พันธุ์อนาคตข้างหน้า ที่เขาได้ก่อนเออเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายกกหางสูงเมตรสี่สิบกว่า
ไอ้กี้ก็ราคาหกเจ็ดหมื่น
โอ้ตัวนี้ตัวนี้สองสามห้าพี่น้อง อายุสิบเอ็ดเดือนกว่าเด้อน้ำล่างเราบ่ขาดเลยเบิ่งแข้งเบิ่งขาเรา หางได้กกหางดี กกหางได้ มา ไปเอามาจากไหนง่วงคือได้หาง่วงงามมาใส่ไหน เอาใส่เบอร์มาใส่เร็วเบอร์มาใส่ก่อน
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองหกศูนย์
เจ็ดสองหกศูนย์
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
พ่อเสมียน
สามีน้อยจาก
เสมียนน้อย
ศิลราช
นั่นต้นนั้นแม่ลูก
มามาตัวไหน
นี่สองเจ็ดนั่นลูกแม่ลูกชี้ไหวลูกมัน
เอาตัวต่อไปอยู่อยู่ข้างคูตัวนี้เด้ออยู่ข้างคูตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้มาถ่ายภาพนิ่งก่อน อ่ะ ผู้ใด ต้องการงัวตัวนี้พี่น้องครับมาเปิดตัวต่อไป
สองเจ็ดสองเจ็ด
แม่ลูก เศร้าเจ็ด
แม่สูงร้อยสี่
สองหมื่นเจ็ดพันบาท เม็ดสี่สิบห้ากลัว ความสูงเป็นเม็ดสี่สิบห้า
ลูก
เฮ้ย
เม็ด สิบ
ลูกจักเดือนเหรอพอ
สี่เดือนที่เขาหาเดือนหรอ ลูกชี้ไหวเลย
ลูกชีวายบ่
ไม่ได้แต่งเขาบ่แต่งหยังเลย
ลูกชีวายบ่หัวหล่นธรรมชาติเนาะ
เออแม่มันที่เขาจะแต่งตัวนี้ไม่ได้แต่ง
หล่นธรรมชาติท่านว่าเด้ เอาเปิดคมต่อไป แม่ลูกลูก แม่ลูกลูกลูกเมียลูกนี่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนเท่านั้นเด้ เอาเบิ่งเอาเม็ดสี่สิบกว่าแม่เพิ่นลูกเพิ่นนี่ กำลังพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งแข้งขาเรา
ผมมีตำหนิ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ติดโบสหน่อยหนึ่งติดหัวโบสหน่อยหนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท คุณพ่อทีมงานศิลราชเท่าพี่น้องครับคุณพ่อกับแม่น้อยใส่เบอร์อีกรอบหนึ่งพ่อ ใส่เบอร์อีกรอบหนึ่งแล้ว ศูนย์
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองหกศูนย์
เจ็ดสองหกศูนย์
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง ศิลราชโทรตามหดบ้านพี่น้องผมมีสองตัวเด้ตัวเมื่อกี้สองสามห้า นี่ตัวนี้ตัวนี้สองสามห้านี่นี่พอเขามีหน่อยจะให้อยู่นี่ตัวนี้สองสามห้าเป็นมาสามตัว
แม่นขายจน
แม่นไปไปเดี๋ยวตัวนี้
ปล่อยไปแล้ว
โอ้ใส่ใส่
แม่ใหญ่ๆ
พอไปแล้วบ่
พูนแม่มัน
โอ้พอไปแล้วเนาะ
ย่อหอกระจายเขา นั่นรอเขาก็ย้ายเขานั่น
ไปไป
แดงแดงบ่เข้มทอลูก
เสียหน้าหอยซื้อไปบ่ เสียหน้าหอยบ่
น้องหอยมั้งน้องหอยมั้ง
เอาเลยโอ้หัวละหัวละ มึกมึก ปีบ่ไอ้ยังไอ้ไอ้ทวิตทวิต
เออ
เซวิตเซวิต
ย่านแม่
มันไปยโสมือน
นั่น นั่นเมียมันอ้วนอยู่หัน
เออนั่นแหละมันไปยโสมือนนั่น
แม่นว่าไทยเวียดเนื้อได้อยู่เลยแม่มันใหญ่
แม่นบ่
จักว่า
โอ้เพิ่นขายแม่นไปพี่น้องครับอุ้ยตัวนี้นะลูก ลูกเคฟเก่าก็เล็ด โทรสองสามห้า หัว มีหยังล่ะตัวนี้คือมันนอนสิเมื่อยบ่ มาไปย่างมันกัน มีหลายๆตอนในพี่น้องพยายามเบิ่งหลายๆตอนเด้อมื้อนี้งัวมันก็มันก็พอได้ทายอยู่มื้อนี้ นี่ก็โค้งตัวนี้ก็โค้งสองหมื่นกว่า มาเบิ่งสายเท่าดี อุ้ยย่างไปกางเกงรุดรุดก้นไป
ว่าแม่ตัวหน่อยๆได้พอยังจะเบิ่งจังไหนวัววัวสิบแปดร้อยก็บ่ซื้อได้บักเสี้ยหน่อยนี่
มีหยังล่ะ
โอ้ย
มีหยังกันล่ะ
โอ้ยกับพ่อใหญ่ของเนี่ยไปไปกำไรน้ำร้อยยี่สิบบาทนั่นล่ะเราก็ซื้อ
ห่วย เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะ สายโค้ง
มันลีลาเดี๋ยวไปไปจะขึ้นรถ
โค้งนี่แหละบันได ลายบันไดโค้งนี่
สิไปเขาสิมาสีแดงวัวเขาโทรมาหนึ่งอยู่ว่า เพจเขานัดสีแดง
ให้แล้วลายบันไดพอ
เสียวในพอนั่นหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยทุนมันเหลืออยู่สิบหกร้อยเพิ่นให้พันหนึ่งพันหนึ่งก็ล่ำดางหางขาดจวดดี
<laughs>
ไปไปตาก็เลยน้ำร้อยยี่สิบบาท
เอา
เราก็น้อยนึงไหนก็เราแต่ขาทุนสี่ร้อยยังไงเราก็นึงอยู่ที่แรกเพิ่นขอกักหนึ่งเลยมันยี่เสีย
หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเพิ่นห้องไว้
โอ้ยเดี๋ยวรับเสียหน่อยเรากักหนึ่งรถเมียเดียวที่เพิ่นว่า
งัวโค้ง ก็ให้หมื่นหนึ่ง
เออก็น้อยนึงก็เนี่ยเพิ่นว่า
เห็นว่าเมื่อวานผมบอกเมื่อวานว่างัวโค้งซับนี่ผมบ่เกินหมื่นสองกันบ่
ก็น้อยนึงก็ได้ให้แล้วตัว โอ้ย
ทายอยู่ไอ้ วาลินแต่ว่ามันบ่ใหญ่ซับนี้
ไปไป เอาตัว
เขาซื้อกันเมื่อวาน
โอ้ยบอกลีลาไปเนาะ เอาว่าละพ่อใหญ่ เท่าไหร่ล่ะ
ทั้งครูทั้งเขียนไว้เอ้า
พันหนึ่งเดี๋ยวก่อนด้วยก่อนเด้อ
<coughs>
สิเมื่อเราบ่เย็นนี่
เว้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่หมื่นพันบ่
บ่เสียวเดียวเราหมื่นสิบแปดร้อยก็ได้สองร้อยทุนมันเหลือสิบหก
เอา
เอามาหาร้อยก็ยี่สิบบาท
ประมาณนี้พี่น้องครับงัวโค้ง
อย่างเงินใจเย็นนี่
บ่ให้เบอร์ได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่งก็ขายได้แล้วล่ะ เท่าไหร่ละหมื่นพันเนาะ ก็ให้หมื่นหนึ่งไหม <laughs>
ได้สามสี่ร้อยบาทได้
ว้ย
เออก็สิ
บอกไว้มาก
งัวสองตัวก็สิบ่ได้เด้อบ่สามสี่ร้อยไก่ได้กำไรได้ติ๊บ
ขั้นข้อ เท่าไหร่ละอีสาวหน่อยสิ
สาวหน่อยอยากหกสิบห้าร้อย
หกพันห้า
แม่นบ่ร้อย
เอา
เออประกาศทุนมันสิเอานำอยู่บ่คนขาด
หกพันห้าซื้อซื้อ โอ้สองตัวได้นี่ที่นี่ก็แม่นเว้ยตัวนี้
นี่แปดห้า
หกห้าก็แปดห้าเด้อสองสาว เอาหกสิบห้าก็แปดสิบห้าตัวน้อยหกสิบห้า
กำไรนับสี่ร้อย
ตัวใหญ่แปดสิบห้า ตัวนั้นน่าจะเป็นเล่ติดเล่มาหน่อย เล่มันเล่มันตามันแดงๆเบิ่งไงตัว ขนตามันแดงๆนี่ หกสิบห้ากับแปดสิบห้าเอาเบอร์มาใส่แล้วที่นี่
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้า
สี่สองแปดห้า
แม่นครับ
หกสิบห้ากับแปดสิบห้าโทรเอา
สิบห้ากับแปดสิบห้า
ซื้อสองตัวถือกว่านี้อีก
สองตัวยังถือลดได้อีกต่อได้อีก ค่าได้ก็ต่อได้
เออ ไม่ยังหรอคือจะคุยจะเขียนแต่ขายอะไรที่นี่
บ่สิจ่ายเงินเพิ่นซื้อเพิ่น
ห่วย เอา
หัวมากหัวมากขาทุนผู้จับเสียแต่กำไร
เออเอาเอาเอาไปยัง การซื้อขายมีความเสี่ยงครับพี่น้องครับ <laughs> อุ้ยตัวนี้กูแดว่ากูทายยังไงเนี่ยว่าตัวนี้ เอาเอายางไปเลยเงา ปึ๊บจังนาทีแล้ววะ เจ็ดนาทีเลยเว้ยเอาเศร้ากัน